เอาละครับคุณผู้ชมคลิปนี้จะพามาชม CR-V Gen ห้า ขับ สี่ เจ็ด ที่นั่งคันนี้กันนะครับ เป็นรถเข้าใหม่รุ่น สองจุดสี่ อี แอล ปี สิบแปดจุดสิบเก้า สีบรอนซ์เงินนะครับ ราคาเสนอขายตอนนี้นะครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนฟรีดาวน์เนี่ยจะอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับสำหรับพี่ๆทุกท่านเลยนะที่สนใจ CR-V นะฮะ มองหาอยู่นะครับ รับประกันให้เลยว่าคันนี้คุณภาพเกรด A แน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ แนะนำว่าให้ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง Top SUV คัดเกรด A นะครับ วันนี้มาอัปเดต CR-V เข้าใหม่ครับ กับเจ้าตัว CR-V สองจุดสี่ อี แอล นะฮะ ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า Gen ห้า นะครับ และที่สำคัญเป็นขับ สี่ เจ็ด ที่นั่งด้วยนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลครับผู้ชมเสนอขาย หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนฟรีดาวน์เนี่ยจะอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะฮะ หากท่านใดสนใจรีบติดต่อมานะครับ ที่ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับ ผมท็อปเพชรยนต์นะครับ ที่ปรึกษาการขายประจำการอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนอยากมาชมรถตัวจริงมาดูรถนะครับ มาทดลองขับเนี่ยสามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ contact ด้านล่างมุมขวาเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ รถคันนี้นะครับ Honda CR-V Gen ห้า นะฮะรับประกันให้ว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะครับ ของเพชรยนต์เนี่ยคัดรถเข้ามาขายนะครับ มีแต่เอาเกรด A มานะ ไม่เอาเกรด B เกรด C มาขายแน่นอนนะครับ มีช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับตรวจรถให้ฟรีนะครับ ครอบคลุมถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดรอบคันนะครับ มีระบุในสัญญานะครับ เป็นช่างจากหน่วยงานภายนอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Chicher หรือว่า Apple Auction นะฮะ เราไม่ได้ตรวจเองนะคุณผู้ชมสบายใจได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพามาชมคันนี้รายละเอียดตัวรถนะครับ แล้วก็ออปชั่นภายในภายนอกนะฮะ โครงสร้างกันรอบคันนะครับสำหรับคันนี้ยังว่างอยู่นะฮะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะฮะ วันที่ผมถ่ายคลิปเนี่ย ผมรีบเอามาถ่ายพี่ๆรับชมกันนะครับ กลัวว่าจะพลาดเอานะครับ เพราะว่าเซลล์ของเราเนี่ยมีกว่า สามสิบ ท่านนะครับ แย่งกันขายนะชมคันนี้นะฮะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับ ไฟหน้า Full แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับ ตกแต่งมาด้วยกระจังหน้าเส้นสายโครเมียมแบบนี้ชัดเจนนะครับ สวยงามมากผิวพรรณบอดี้ของเดิมแน่นอน เดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับ นี่ฮะ ฝากระโปรงหน้านะครับ เหลี่ยมสันไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแต่อย่างใดนะครับ นี่ไม่มีรอยคราบเหลืองอะไรเกาะติดเลยนะครับสำหรับตัวบอดี้นะฮะ part เดิมทุกจุดแน่นอนนะชมมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ป้ายทะเบียน แปดกตสองสามสองแปด นะครับ แนะนำว่าให้แคปไว้นะครับ แล้วก็ทักติดต่อสอบถามได้นะครับ สำหรับบริเวณกระจกกันชนด้านหน้านะครับแล้วก็ซุ้มโป่งล้อนะครับก็แนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีนะครับเหลี่ยมสันนี่ฮะ ไม่มีรอยบุบนะคุณผู้ชมนะครับมาพร้อมล้อแม็กนะฮะปัดเงา two-tone เดิมแท้จาก Honda นะครับดิสเบรกติดตั้งมาให้เรียบร้อยสี่ล้อนะครับขอบสิบแปดแล้วก็ยาง Bridgestone นะฮะปียางสองพันยี่สิบสี่นะครับนี่ดอกยางลึกๆแบบนี้เลยนะครับใช้งานต่อกันได้ยาวนะครับสำหรับคันนี้ยังไม่ปรับสภาพนะคุณผู้ชมนะครับนี่ฮะโช้คอัพนะครับก็ของเดิมแท้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเขาต้องเอาไปปรับสภาพทำความสะอาดล้างเช็ดถูต่างๆให้ครบจบนะครับมีช่างผู้เชี่ยวชาญนะตรวจเช็คให้ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟนะครับระบบเกียร์นะครับแล้วก็พวกของเหลวต่างๆเปลี่ยนให้หมดนะพวกแบตเตอรี่นะครับ เดิมสันด้านข้างนะฮะก็คมสวย body เดิมนะครับนี่สวยงามมากเงางามนะครับคันนี้ขนาดยังไม่ล้างนะคุณผู้ชมยังใหม่กริบขนาดนี้เลยนะครับรอการปรับสภาพนะครับนี่ฮะ รถยนต์รอ คิว ซี หลังชงนะครับเป็นรถเข้าใหม่นะครับเราต้องเอาไปปรับสภาพให้ใหม่มากที่สุดนะครับมือหนึ่งป้ายแดงออกมายังไงนะครับนะเราทำให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมนะครับ สำหรับภาษีพรบนะครับต่อให้ครบนะฮะแล้วก็กระจกเนี่ย part เดิมแน่นอนนะครับนี่ฮะมีตาของ Toyota นะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับแล้วก็คันนี้กระจกทุกบานนะครับก็ของเดิมแท้ Honda แน่นอนนะชมนะครับคิ้วกันศาสตร์ตกแต่งมาให้ติดตั้งมาให้นะครับแล้วก็มีเส้นสายโครเมียมนะครับนะรอบกระจกเลยนะครับ CRV ภายในกว้างๆนะครับและคันนี้ได้เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งด้วยนะครับสำหรับกระจกด้านข้างนะครับพับและปรับแบบไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถนะครับคันนี้ยังให้ LaneWatch มาด้วยนะครับนี่ กล้องมองมุมอับสายตานั่นเองนะครับนะของ Toyota เนี่ยเขาจะเรียกว่า blind spot นะครับแต่ว่าของ Honda เนี่ยเขาจะเรียกว่า lane watch นะครับนะสามารถดูได้นะครับสำหรับ ตัวรถด้านข้างนะครับเวลามีรถแซงหรือว่ามีมอไซค์มาใกล้ๆนะครับเราก็จะมองเห็นนะครับ คันนี้รองรับกุญแจ Smart Keyless เรียบร้อยนะครับนี่ฮะ ล้อหลังนะครับก็ไม่มีรอยขูดขีดนะสำหรับตัวแม็กนะครับยาง Bridgestone ใหม่ๆดอกยางลึกๆแบบนี้โช้คทุกอย่างนะครับของเดิมแท้แน่นอนนะสำหรับ CRV นะครับข้อดีของเขาเลยก็คือภายในเนี่ยเขาค่อนข้างกว้างแล้วก็ทัศนวิสัยในการมองเห็นด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ ไฟท้ายเนี่ยเขาได้มาเป็น แอล อี ดี Light Guiding รูปตัว L แบบนี้นะครับโฉบเฉี่ยวตามสไตล์ CRV Gen ห้า นะครับโลโก้ CRV โลโก้ เอ่อ เอ ดับเบิลยู ดี นะครับ All Wheel Drive นะครับนะก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองอยู่ครบนะครับคันนี้กล้องหลังกล้องถอยมีให้พร้อมนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์เตือนสิ่งกีดขวางด้านหลังให้ด้วยสองจุดนะครับ อ่ะแล้วก็ด้านหลังตกแต่งมาด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้นะครับสวยนะ CRV คันนี้นะครับกระจกก็ของเดิมแท้นะครับนี่กระจกหลังนะครับ Honda นะฮะไล่ฝ้ามาชัดๆแบบนี้มี ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้นะครับแล้วก็มีเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin ไฟเบรกตรงกลางมีให้ นะครับโคมไฟท้ายไม่มีรอยแตกร้าวรอยคราบเหลืองแต่อย่างใดนะครับ ชมดูดิสวยมากนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะโครงสร้างนะครับบริเวณตรงประตูกันนะครับดูตะเข็บเม็ดอาร์คกันหน่อยนะหรือบางคนเรียกกระดูกงูนะครับนี่ฮะชมภายในให้ดูกันนิดนึงนะครับภายในกว้างมากใหม่มากนะครับได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับในราคาแค่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผู้ชมได้ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า ไปใช้งานเลยนะครับนี่ฮะบริเวณโครงสร้างเอ่อบริเวณโครงสร้างนะครับนี่รูปตัวยูนะครับก็ไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะครับรอยสปอนเป็นอาร์คเห็นคมชัดนะครับเรียงเป็นเม็ดสวยแบบนี้เลยนะครับไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะครับรับประกันให้นะฮะว่าไม่มีการพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับไม่มีชนฝั่งนี้มานะครับเดี๋ยวผมพาเช็ครถกันรอบคันนะครับสำหรับพี่ๆทุกท่านเลยที่อยากได้ CR-V Gen ห้า ไว้ใช้งานนะครับคันนี้ราคาดีด้วยนะ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับแต่ว่าเลขไมล์เนี่ยก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะนะครับแลกกันนะฮะพี่ๆอาจจะมองว่าเยอะนะครับมันก็เยอะจริงๆแหละนะฮะแต่ว่าแลกมาด้วยราคาแล้วก็คันนี้การดูแลรักษาดีนะครับนะเข้าศูนย์เช็คศูนย์ต่างๆอยู่ทุกระยะแน่นอนดีกว่าไปซื้อรถบ้านนะครับที่ไม่มีการ maintenance การดูแลรักษานะครับนะและคันนี้โครงสร้างเกรด A ด้วยนะครับใช้งานต่อได้ยาวนะชมนะครับ น็อตเสาบีนะครับด้านขวามือนะฮะก็ไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะครับนี่ทั้งบนและล่างนะฮะ อยู่สภาพเดิม part เดิมนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์บอกลมยางเนี่ยก็อยู่เดิมไม่มีรอยแกะแงะนะครับเจ้าของเดิมเติมลมยางไนโตรเจนนะครับนี่ scuff plate อยู่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เอาเสาเอน็อตยึดประตูก็อยู่สภาพเดิมนะครับให้ดูด้านใต้กันหน่อยนะครับนี่ นะมีไฟให้ด้วยนะครับก็ไม่มีรอยคราบสนิมเกาะติดนะครับอันนี้ ของเดิมแท้นะครับแบบเรียวๆเลยนะครับช่างเนี่ยยังไม่เอาไปปรับสภาพแต่อย่างใดนะครับผมให้ชมกันแบบ รถเข้าใหม่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับวันนี้เลยนะฮะนะ ผมก็เช็คไปพร้อมพี่ๆนี่แหละนะครับนะดูประกอบการตัดสินใจไปได้เลยนะครับนี่ ตรงประตูนะครับยังเห็นรอยสปอตเม็ดอาร์คชัดเจนแบบนี้อยู่เลยนะครับ นะก็ตรวจรถไปพร้อมกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาเช็ครอบคันนะครับนี่ กระจกนะครับก็ของเดิม Honda ฮะชมนะครับทุกบานแน่นอนนะครับติดฟิล์มพร้อมนะครับ ภายในนะครับห้องผู้โดยสารตรงกลางกว้างๆแบบนี้นะครับ CR-V นะฮะรุ่นยอดฮิตยอดนิยมนะครับสำหรับคันนี้ สองจุดสี่ อี แอล นะคุณผู้ชมนะฮะนี่ครับ สปอร์ตแมนอาร์คนะครับโครงสร้างสวยงามนะฮะบางคนเรียกกระดูกงูนะครับไม่มีบิดเบี้ยวนะคุณผู้ชมไม่มีชนฝั่งนี้มาแน่นอนนะครับ พี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะฮะถึงหน้าบ้านเลยนะครับมีเจ้าหน้าที่วิ่งเข้าไปให้นะครับไม่ต้องยุ่งยากในการเซ็นเอกสารไม่ต้องขึ้นมาที่เพชรยนต์ที่กรุงเทพนะครับนะเซ็นเอกสารเสร็จรอผลอนุมัตินะครับแล้วก็ขึ้นมารับรถทีเดียวเลยนะครับนะมาที่เพชรยนต์นะครับมาผมแนะนำนะว่าให้ นั่งเครื่องนะครับหรือว่านั่งรถทัวร์มาก็ได้มารับเองที่เพชรยนต์จะดีกว่านะครับก็ของเราเนี่ยมีบริการรถสไลด์นะครับแต่ว่ามีค่าใช้จ่ายนะฮะกิโลละยี่สิบห้าบาทนะครับหากพี่ๆท่านไหนอยู่ไกลๆเนี่ยผมแนะนำนะ ขึ้นเครื่องมาดีกว่านะครับมารับรถขับกลับเองด้วยตัวเองดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูด้วยนะครับสำหรับฝาท้ายนะครับก็เปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับนี่คันนี้นะฮะ เปิดปิดระบบไฟฟ้าสะดวกสบายนะครับออปชั่นเยอะนะฮะแล้วก็ภายในเนี่ยไปได้เจ็ดคนนะชมมีเบาะผู้โดยสารตอนที่สามตอนที่สองให้นะครับแล้วก็สามารถพับเก็บได้ด้วยนะครับเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์นะฮะพื้นที่เก็บของเยอะเลยนะครับถ้าหากว่าพี่ๆไม่ไม่มีคนนั่งนะครับด้านหลังก็สามารถพับแล้วก็เก็บของได้เลยนะครับนะบอดี้ของเดิมทุกอย่างนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวผม ดึงให้ดูนะฮะพับเก็บให้ อ่ะนี่ พับได้นะครับนี่ ก็ ก็จะได้พื้นที่นะฮะ เก็บของเพิ่มขึ้นมานะครับ <coughs> อ่ะขออภัยด้วยนะครับโช้คค้ำฝาท้ายนะครับก็อยู่สภาพเดิมแบบนี้นะครับ หัวน็อตนะครับไม่มีการขันไขขยับไม่มีถอดแกะแงะเปลี่ยนฝาท้ายมาแน่นอนนะครับไม่มีชนท้ายมานะครับ นี่ทั้งซ้ายและขวานะฮะโอ้โห คุ้มค่าแน่นอนครับชมผ่อนฟรีดาวเนี่ยจะอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะนี่สามารถกดปุ่มปิดได้เลยนะครับคันนี้ขับสี่มีแค่คันเดียวในเพชรยนต์ด้วยนะฮะนะสำหรับสีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับนะ สองจุดสี่ อี แอล ครับอ่ะมาดูฝั่งซ้ายกันนะครับ พาชมกันรอบคันเลยนะครับสำหรับพี่ๆที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับนะถ้าสนใจคันนี้ชอบคันนี้แนะนำว่าให้ติดต่อมานะครับศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หกนะครับหรือจะ add Line ไอ ดี มาก็ได้นะครับ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง นะครับ contact ผมจะขึ้นให้ด้านล่างมุมขวานะฮะนี่ครับ สปอร์ตเมนอาร์นะครับเรียงสวยนะฝั่งนี้นะครับก็ไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะครับไม่มีชนฝั่งนี้มาแน่นอนนะชมสบายใจได้นะครับ ของเรานะฮะก่อนปล่อยรถนะครับเดี๋ยวมีทีมช่างนะครับก็จากภายนอกนะอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับมาตรวจรถให้นะครับเช็คทุกอย่างฮะชมนะพร้อมปล่อยนะครับสภาพเนี่ยน้องๆมือหนึ่งป้ายแดงแน่นอนนะครับปรับสภาพใหม่ให้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกนะฮะบริเวณโช้คบริเวณห้องเครื่องช่วงล่างต่างๆนะครับ ก็ทำความสะอาดนั่นเองนะฮะ นี่ครับชมนะฮะน็อตเสาบีนะครับฝั่งซ้ายมือนะก็ไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะครับสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังแอร์แบ็กต่างๆอยู่ครบนะครับคันนี้แผ่นเพลทนะฮะตรงเล่มแน่นอนนะครับนี่เลขตัวเครื่องเลขตัวรถนะครับนะไม่มีเอ่อเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับนะตรงแน่นอนนะครับ นะของเราตรวจสอบได้หมดนะครับ คุณภาพรถที่เพชรยนต์นะครับยังการันตีด้วยรางวัล คุณภาพรถอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ Champion of the Year ปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะปีล่าสุดเลยนะครับอ่ะผมให้ดูหรือยังผมก็ไม่แน่ใจนะฮะสำหรับตัว อ่ะโครงสร้างนะครับนี่ฮะโอ้โห สวยงามนะครับ นะใครสนใจคันนี้รีบติดต่อมานะครับ เพราะว่าก่อนที่คันนี้จะติดจองไปนะครับนะขับสี่นะฮะนะเจ็ดที่นั่งด้วยนะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ อี แอล ปี สองพันสิบแปดจดสิบเก้า นะครับ พาชมโครงสร้างกันรอบรอบคันแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปชมออปชันภายในกันนะครับ ว่าคันนี้เป็นยังไงนะครับ ดูสภาพเบาะกันด้วยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูด้วยนะฮะ มาครับ ภายในนะครับได้มาเป็นเบาะ bucket seat นะครับนี่สีดำล้วนแบบนี้นะครับ สภาพใหม่มากนะฮะเดี๋ยวเขาต้องเอาเบาะเนี่ยไปปรับสภาพกันต่อนะครับ ออกมาเนี่ยใหม่แน่นอนนะชม เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับนี่สามารถปรับระดับได้นะครับ แบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะฮะนี่คู่หน้านะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนนั่งฝั่งคนขับนะครับ ก็ปรับไฟฟ้าหมดนะครับ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control ก็มีให้เช่นกันนะครับนี่ฮะอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ ตัวกล้องมองมุมอับสายตานะครับ หรือว่า lane watch มีให้ดูตรงนี้นะครับ push start มีให้ด้านขวามือนะครับ แล้วก็เปิดฝาท้าย traction control อยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับนะก็ด้านล่างนะครับ ไม่มีรอยคราบสนิมเกาะติดอย่างที่ผมให้ดูไปนะครับนี่ครับ control นะกระจกนะออโต้ทั้ง สี่ บานเลยนะครับ มีcentral lock มาให้นะครับ แล้วก็กระจกข้างนะครับ ปรับและพับแบบไฟฟ้าได้ตรงนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูกันดีกว่านะครับ <coughs> โอ้โหภายในต้องบอกเลยว่าเงียบมากๆนะฮะนะกระจกเนี่ยลดเสียงรบกวนจากภายนอกได้ค่อนข้างดีเลยนะครับอ่ะสตาร์ทรถเรียบร้อยนะครับคันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับไมล์แสนห้านะผ่านการ maintenance ใหญ่มาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเจ้าของเดิมนะฮะดูแลดีนะครับเข้าศูนย์เช็คศูนย์ต่างๆ ทุกระยะนะครับนะดูแลเหมือนลูกเลยนะฮะนะดีกว่าไปซื้อรถตามรถบ้านนะครับที่ไม่มีการดูแลรักษานะฮะก็สภาพเนี่ยก็จะใช้งานต่อกันได้ไม่เยอะนะฮะของเราเนี่ยเป็นรถคุณภาพเกรด A นะครับโครงสร้างเกรด A แล้วก็มีประวัติศูนย์ต่างๆ ครบชัดเจนนะครับใช้งานต่อกันได้อีกยาวนานๆนะครับสิบปี สิบห้า ปีได้เลยนะครับนี่ฮะจอแสดงผลนะครับแบบดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับนี่แล้วก็ตรงพวงมาลัยนะครับสามารถ control ตรงจอได้นะครับสั่งการด้วยเสียงได้วางสายรับสายโทรศัพท์ได้เลยนะครับปรับเปลี่ยนขึ้นลง volume นะฮะปรับเปลี่ยนขึ้นวิทยุต่างๆ ได้ครบจบนะครับมาต่อกันนะครับสำหรับตัวจอได้เป็นจอระบบเครื่องเสียง touch screen นะฮะนี่อ่ะนี่ฮะสามารถฟังเพลงได้นะครับ ฟังวิทยุได้นะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับ แล้วก็มีระบบนำทางนะครับนี่ map นะฮะ Navigator เดิม Navigator เดิมแท้ของเดิมแท้จากโรงงานนะครับนะก็มีระบบนำทางให้นะครับมาพร้อมระบบ Air Auto ครับชมนะฮะนี่สามารถปรับ ความแรงของ แอร์ได้ขึ้นลงนะครับแล้วก็เกียร์ออโต้ครับชมฐานเกียร์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับมาพร้อมเบรกมือไฟฟ้า Parking Brake นะครับแล้วก็ auto brake hold มีให้นะฮะ Econ Mode มีให้ตรงกลางแบบนี้เลยนะครับนี่ตรงกลางนะครับที่วางของนะฮะได้อีกเล็กน้อยนะครับแล้วก็ที่เสียบรูเอ่อ power outlet นะฮะมีให้ตรงนี้เลยนะครับ ที่วางแก้วให้สองใบใหญ่ๆด้านหน้านะครับแล้วก็ที่พักแขนเนี่ยสามารถเก็บของวางของได้นะครับนี่ อ่ะเปิดเก็บของได้นะครับสามารถเลื่อนได้เช่นกันนะฮะนี่เลื่อนออกมานะครับยังมีรูเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับแล้วก็ ยู เอส บี นะครับ นี่ ยู เอส บี มีให้นะครับสองจุดนะฮะแล้วก็มี power outlet ให้อีกหนึ่งจุดนะฮะรวมเป็นสี่จุดนะครับนะสามารถ เสียบได้เลยนะครับแล้วก็คอนโซลด้านหน้านะครับไม่มีรอยขูดขีดนะฮะไม่มีรอยปากกาแต่อย่างใดนะครับตกแต่งมาด้วย คอนโซลลายไม้แบบนี้เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับภายในนะฮะค่อนข้างกว้างเลยนะชมผมเข้ามานั่งนะฮะแล้วก็ตัวรถเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับอาจจะไม่สูงเท่า พี พี วี พวกเอ่อ Fortuner มิว เอ็กซ์ นะครับแต่ว่าทัศนวิสัยในการมองเห็นเนี่ยดีแน่นอนนะผู้ชมนะครับ มาไปดูด้านหลังกันนะครับนั่งสบายมากเลยคุณผู้ชมเบาะ bucket seat นะครับเวลาเราใช้ เอ่อเวลาบนรถนานๆนะครับก็ไม่เมื่อยนะฮะนั่งสบายๆนะครับ สำหรับเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะครับเบาะตอนที่สองเนี่ยสามารถพับเก็บได้นะตอนที่สองตอนที่สามนะครับเพิ่มความกว้างให้กับตัวรถเข้าไปอีกนะครับนี่ครับผู้ชมนะครับได้เป็นเบาะหนัง bucket seat เช่นกันนะครับภายใน legroom นะที่พักขานะครับที่พักเท้าเนี่ยกว้างๆนั่งนานๆก็ไม่เมื่อยนะครับ มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับแล้วก็รูเสียบชาร์จนะฮะนี่ ยู เอส บี นะครับมีอีกสองจุดกระเป๋าจิงโจ้สองใบคู่หน้านะครับ นี่ฮะโอ้โหด้านบนนะครับสะอาดสะอ้านมีไฟให้ด้วยแล้วก็มีแอร์ให้ด้วยฮะผู้ชมนะครับคันนี้ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนฟรีดาวน์อยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตลอดอายุสัญญานะครับนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับผ่อน สี่ ปีนะครับผ่อน ห้า ปีดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สามจุดศูนย์เก้า นะครับหกปี สามจุดเก้าเก้า เจ็ด ปี สี่จุดสี่เก้า นะครับแล้วแต่นะฮะว่าผู้ชมเนี่ยจะเลือกผ่อนกี่ปี นะครับ เอาที่ไหวนะผู้ชมขอคนที่มีรายได้นะครับเป็นสองเท่าของค่างวดรถนะครับออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะฮะ ไม่ว่าพี่ๆจะ ทำอาชีพไหนนะครับพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจหรือว่า ข้าราชการนะครับค้าขายเจ้าของธุรกิจเนี่ยออกได้หมดนะคุณผู้ชมนะครับขอคนที่มีรายได้เป็นสองเท่าของค่างวดรถนะครับรายได้ สองหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปนะครับออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยผ่านง่ายๆนะครับผมมีไฟแนนซ์เนี่ยลงให้นะครับรองรับกว่า สิบธนาคารเอ้ยไม่ไม่ถึงไม่ถึงประมาณ เจ็ดนะครับนะธนาคารรองรับนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารแบรนด์หลักหรือแบรนด์รองนะครับของเราเป็น dealer ชั้นดีนะครับ rate ดอกเบี้ยเนี่ยก็จะค่อนข้างต่ำเลยนะฮะที่ธนาคารเขาปล่อย rate ดอกเบี้ยมาให้นะครับ มาครับคุณผู้ชมสำหรับห้องเครื่องนะครับนี่สะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ Honda i-VTEC นะครับ Earth Dream Technology นะครับอัตราการเร่งดีคันนี้ได้เป็น สองจุดสี่ ลิตรนะครับเบนซินนะคุณผู้ชม นะครับแล้วก็ระบบเบรกนะครับ เอ บี เอส กระจายแรงเบรก อี บี ดี นะเสริมแรงเบรก บี เอ มีให้ครบนะครับนี่ฮะคุณผู้ชมจะเห็นรอย mark นะฮะแต้มจากศูนย์นะครับนี่แสดงว่าเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะ แน่นอนนะชมสีเขียวสีฟ้าสีเหลืองสีชมพูนะครับมีครบหมดเลยนะครับเดี๋ยวก่อนปล่อยรถเนี่ยช่างเขาจะมาตรวจเช็คให้รอบหนึ่งระบบไฟระบบเครื่องยนต์แล้วก็ระบบแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ของเหลวต่างๆเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดเปลี่ยนถ่ายออกให้นะครับสบายใจได้นะนะฮะเราทำให้ทุกอย่างนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับ นี่ครับชมบริเวณ สปอตเมนอาร์คนะครับนี่หัวกะโหลกนะฮะเห็นชัดอยู่เลยนะชมนะครับคานหน้าไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะ ชมดูนะฮะคานหน้าอยู่สภาพเดิมนะครับใหม่มากๆคันนี้ไม่มีจิ้มหน้ามาแน่นอนนะครับพลาสติกคลุมคานหน้าอยู่เดิมๆใหม่ๆแบบนี้สติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบนะครับ นี่ครับชมบริเวณ ฝาหน้านะครับก็ไม่มีร่องรอยการขันไขขยับหัวน็อตนะครับสติ๊กเกอร์เหรียญบาทอยู่เดิมๆแบบนี้นะครับ รูระบายอากาศกลมสวยนะครับนี่ไม่มีบิดเบี้ยวนะฮะลอนขึ้นโลกฝากระโปรงชัดเจนนะครับมาพร้อมฉนวนกันความร้อนแบบนี้ฮะชมคันนี้ใหม่จริงๆนะครับ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล นะครับปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า คันนี้นะครับกับเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ใครสนใจคันนี้อยากได้คันนี้รีบติดต่อมา ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับหรือว่าจะ add Line ไอ ดี มาก็ได้นะครับ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง นะครับใครซื้อรถกับผมผมแถมของแถมจุกๆแน่นอนนะชมไม่ว่าจะเป็นประกันเครื่องเกียร์นะครับ ที่มูลค่า สองหมื่น บาทเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆหนึ่งปีเต็มนะซ่อมศูนย์ได้ทั่วประเทศด้วยนะครับเข้าศูนย์ Honda ได้เลยนะครับแล้วก็ มี ฟรีบริการประกันฉุกเฉินนะครับนะฟรีรถสไลด์นะฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงเอาไปใช้งานต่อกันอีกหนึ่งปีนะครับมูลค่า แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับเท่าไหร่แล้วเนี่ยเกือบ สามหมื่น บาทแล้วนะชมที่ผมแถมให้ นะครับเอาไปเลยนะชมใครที่จองกับผมนะครับสำหรับเงินจองนะครับผมไม่ได้ยึดนะฮะไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านคืนเงินจองให้เต็มจำนวนนะครับมารับได้เลยนะชมนะครับหรือว่าท่านไหนมีรถ turn นะฮะสามารถเอารถเข้ามา turn ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top SUV คัดเกรด A ด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีครับ